สวัสดีครับ เรามาชมการติดตั้งแผ่นความร้อนของรถ Audi ที ที กันนะครับ ที ที เอส นะครับ เดี๋ยวเราไปชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนกันนะครับ รีบเช็ดไปก่อนนะ วันนี้เราให้ชมการติดตั้งแผ่นความร้อนของรถ Audi ที ที เอส กันนะครับครับรถรุ่นนี้ก็เข้ามาติดตั้งกันบ่อยนะครับ ทั้งโฟล์คทั้ง Audi นะครับ แล้วก็รถ หรูๆสปอร์ตทั้งหลายก็เข้ามากันเยอะมากครับช่วงนี้เป็นช่วงลดราคาต่ำสุดนะครับ รถลูกค้าเนี่ยคันนี้ก็ติดฟอยล์มานะครับ แล้วก็โดนความร้อนละลายแล้วก็มารื้อทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นห้องเครื่องมันร้อนจัดนะครับ อย่าไปลองผิดลองถูกนะครับ ถ้าเราเอาวัสดุอะไรที่ทนความร้อนไม่ได้จะเป็นฟอยล์เป็นโฟม หรือเป็นยางสีดำที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดที่ถูกๆนะครับพอโดนความร้อนปุ๊บมาละลายหงิกงอเลยนะครับ อย่างคันนี้ก็เป็นตัวอย่างคันหนึ่งที่เข้ามาแก้ไขแกะทิ้งออกไปแล้วนะครับ เพราะงั้น สามสิบ กว่าปีเนี่ยถึงจะรู้ว่าแผ่นความร้อนเนี่ย อะไรที่ทนที่สุดดีที่สุด อะไรที่ทนความร้อนได้โดยความร้อนไม่เสียไม่กรอบไม่แตกไม่ละลายนะครับ ลูกค้าบางคนไม่เชื่อครับ อย่างคันนี้ Audi คันนี้ก็เป็นตัวอย่างคันหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาแก้ไขเปลี่ยนใหม่แล้วแกะทิ้งเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนของเราเข้าไปแล้ว งานเราจะเนียบสวยงาม แล้วก็โดนน้ำกี่ปีกี่ปีก็ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะโดนความร้อนไม่มีกรอบไม่ละลายนะครับนั้นเป็นงานชิ้นหนึ่งที่เราให้ลูกค้าชมความสวยงามความเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่ติดอย่างอื่นมาแล้วใช้ไม่ได้ มาลอกทิ้งเสียเงินนะครับ เพราะงั้น ติดตั้งครั้งเดียวนะครับ ใช้งานได้นาน ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับนะเป็นแผ่นความร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนได้นาน อายุการใช้งานนานมาก โดนความร้อนกี่ปีก็ไม่กรอบไม่ละลาย โดนน้ำยังไงก็ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับ แล้วก็ผลงานติดตั้งนี่เนียบๆเลยนะครับ รถสปอร์ตทั้งหลายเข้ามากันเยอะนะครับ ติดต่อที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับนะลูกค้าสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อายุการใช้งานนานมากนะครับโดนน้ำไม่เสียโดนความร้อนไม่เสีย นะไม่มีการแตกกรอบละลาย ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดไกลๆมาเพื่อติดตั้งแผ่นความร้อนใต้ฝากระโปรงโอฬารกันนะครับ เพราะงั้นเราก็ ติดตั้งครั้งเดียวนะฮะเข้ามาที่สุทธิสารปากซอยอินทามระสามสิบแปดนะครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้การติดตั้งรถ Audi ที ที เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามารถทุกรุ่นทุกยี่ห้อติดตั้งได้หมดครับ